สโมสรใหญ่อ่วม เปิดมูลค่านักเตะที่ลดลงหลังเจอพิษโควิด -19 การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปทั่วโลก รวมถึงวงการฟุตบอลที่แต่ละสโมสรต้องขาดรายได้ไปอย่างมหาศาลในช่วงที่ลีกต้องระงับการแข่งขันนี้ ขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็โดนหนักเช่นเดียวกัน รวมถึงมูลค่านักเตะที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยทั้ง 6 สโมสรใหญ่ของลีกเจอสถานการณ์อย่างไรกันบ้าง ซึ่ง EPL-MANIA วันนี้เราก็ได้สรุปประเด็นสำคัญๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-MANIA ด้วยนะครับ อันดับที่ 1 อาร์เซนอล มูลค่านักเตะรวมของอาร์เซนอลลดลงไปมากกว่า 144.66 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,786 ล้านบาท หรือคิดเป็น 18% จากมูลค่าเดิมรวมอยู่ที่ 636.08 ล้านปอนด์หรือประมาณ 25,444 ล้านบาท มาอยู่ที่ 521.42 ล้านปอนด์หรือประมาณ 28,557 ล้านบาท ซึ่งนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีค่าตัวประเมินมากที่สุด นั่นก็คือบีแอร์ เอเมริโอบาเบยอง ดาวยิงทีมชาติกาบอง โดยลดลงจาก 63 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,520 ล้านบาท มาเหลือ 50.4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,016 ล้านบาท อันดับที่ 2 เชลซี มูลค่านักเตะรวมของเชลซีลดลงไปมากกว่า 134.22 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,369 ล้านบาท หรือคิดเป็น 18% จาก 746.15 ล้านปอนด์หรือประมาณ 29,846 ล้านบาท มาอยู่ที่ 611.93 ล้านปอนด์หรือประมาณ 24,477 ล้านบาท ซึ่งแอนโกโล กองเต้กองหน้าทีมชาติชาวฝรั่งเศส เป็นนักเตะที่มีค่าตัวประเมินมากที่สุดของสิงห์บลู และตอนนี้มูลค่าค่าตัวของเขาตกจาก 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,600 ล้านบาท มาอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,880 ล้านบาท อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูล มูลค่านักเตะรวมของลิเวอร์พูลลดลงมากถึง 209.74 ล้านปอนด์หรือประมาณ 8,376 ล้านบาท หรือคิดเป็น 19.1% จาก 1,080 ล้านปอนด์หรือประมาณ 43,200 ล้านบาท มาอยู่ที่ 870.26 ล้านปอนด์หรือประมาณ 34,810 ล้านบาท ซึ่งนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลที่มีการประเมินราคามากที่สุดมีอยู่ 2 ราย นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่ากับซาดิโอมาเน่ โดยก่อนหน้านี้มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 135 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,400 ล้านบาท หลังเจอโควิด -19 ลงมาเหลือ 108 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,320 ล้านบาท อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเป็นทีมที่มีมูลค่ารวมของนักเตะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยก่อนจะเจอพิษโควิด-19 มูลค่านักเตะรวมอยู่ที่ประมาณ 1,140 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 45,600 ล้านบาท แต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 916.92 ล้านปอนด์หรือประมาณ 36,677 ล้านบาท หรือลดลงไป 223.08 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 8,923 ล้านบาท คิดเป็น 19.7% ซึ่งราฮิม สเตอร์ลิงเป็นนักเตะที่มีค่าตัวประเมินมากที่สุดของเรือใบสีฟ้า และตอนนี้ตกจาก 144 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,760 ล้านบาท มาอยู่ที่ 115.2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,608 ล้านบาท อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มูลค่ารวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดลงไปมากกว่า 136.85 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 5,474 ล้านบาท หรือคิดเป็น 19% จาก 718.88 ล้านปอนด์หรือประมาณ 28,755 ล้านบาท มาอยู่ที่ 582.03 ล้านปอนด์หรือประมาณ 23,281 ล้านบาท ซึ่งพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติชาวฝรั่งเศส เป็นนักเตะที่มีมูลค่าประเมินมากที่สุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ และตอนนี้ค่าตัวของเขาตกจาก 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,600 ล้านบาท มาอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,880 ล้านบาท อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มูลค่ารวมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ลดลงไปมากกว่า 148.05 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,922 ล้านบาท หรือคิดเป็น 19.1% จาก 777.15 ล้านปอนด์หรือประมาณ 31,086 ล้านบาท มาอยู่ที่ 629.1 ล้านปอนด์หรือประมาณ 25,164 ล้านบาท ซึ่งนักเตะของไก่เดือยทองที่ได้รับการประเมินมูลค่ามากที่สุดนั่นก็คือแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษ โดยก่อนหน้านี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 135 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,400 ล้านบาท แต่หลังเจอพิษโควิด-19 ลดลงมาเหลือ 108 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,320 ล้านบาท และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับประเด็นที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL-MANIA แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ